สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
เวลารักกันเรื่องอะไรที่ผ่านมาก็รู้สึกดีไปซะหมดเหมือนโลกทั้งใบถูกฉาบไปด้วยสีชมพูอยากอยู่ด้วยกันตลอดเวลาและเพราะใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากๆนี่แหละทำให้คุณทั้งสองคนอาจจะไม่ได้สังเกตความเปลี่ยนแปลงบางอย่างไปหรือคุณอาจจะสังเกตเห็นแต่เลือกที่จะปล่อยผ่านมันไปเพราะฉะนั้นวันนี้ Nakashima Mark Channel จึงมีสัญญาณเตือนนะครับว่ารักของคุณอาจจะล่มมาฝากกันส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นลองตามเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับใน สามสัญญาณเตือนรักของคุณพร้อมจะล่มทุกเวลา มาเริ่มกันที่หนึ่งชีวิตมีแต่เรื่องน่าเบื่อจากที่คุณสองคนเคยรักกันหวานชื่นแต่ตอนนี้นะครับคุณกลับรู้สึกว่ามันน่าเบื่อไม่มีสีสันซะอย่างนั้นมันเป็นสัญญาณเตือนขั้นแรกเลยก็ว่าได้นะครับถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆความรักของคุณเริ่มจืดจางและมันอาจจะจบลงที่การแยกทางอย่างนั้นนะครับ สอง มีความเกรงใจกันเกินไปความเกรงใจเป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้ามีให้แก่กันแต่ถ้ามันมากจนเกินไปมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่นักยิ่งกับคู่รักด้วยแล้วเมื่อคบหากันแล้วเมื่อพบว่ามันไม่มีอะไรโอเคก็ควรที่จะพูดจาบอกกันตรงๆหากไม่โอเคก็ควรจะปฏิเสธกันตรงๆไม่ใช่เกรงใจไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกกันเพราะความสัมพันธ์ที่ยืดยาวนั้นไม่ใช่การเกรงใจฝืนทนอดทนกับสิ่งที่มันไม่โอเคนะครับแต่เป็นการบอกกันตรงๆเพื่อปรับจูนเข้าหากันนั่นเอง สาม ระแวงกันไปมาคู่รักที่มีแต่ความระแวงกันไปมาคงจะไม่สามารถเรียกได้ว่าความรักได้เมื่อคุณทั้งสองคนไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันเลยคอยระแวงว่าจะนอกใจหรือมีคนอื่นหรือเปล่าสักวันต้องมีใครคนใดคนหนึ่งทนไม่ไหวแล้วก็เลิกราและจบด้วยการเดินจากไปอยู่ดีนะครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนกันในวันนี้สำหรับสามสัญญาณเตือนความรักของคุณพร้อมจะล่มทุกเวลาส่วนเพื่อนๆมีสัญญาณอย่างอื่นอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊ง บิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ